สวัสดีครับรีวิวคลิปเสียง Ducati Monster นะครับตัวนี้ เอ็ม เจ็ดเก้าหก นะครับ มาพร้อมชิวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ ยางเต็มๆนะครับ นะครับยางใหม่นะครับยางเต็มๆนะครับ ปั๊มบน Brembo นะครับ ของแต่งคันนี้คุ้มๆนะครับแน่นๆนะครับ ซ้ายขวา Brembo ปลอกแฮนด์แต่งกระจกปลายแฮนด์นะครับ ใสๆนะครับตัวถัง มาพร้อมท่อ Termignoni นะครับ กาดท่อเป็นคาร์บอนนะครับ ได้ท่อแท้คุ้มๆนะครับ แล้วก็ตูดมดนะครับ ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ยางเต็มๆนะครับ ใสๆนะครับ